หมาพวกลุงที่หดหู
ล่มไปทางพ่ออยู่นี่มาหามัน
มันเป็นตรงนี้
เอาขยำมาเอาเนี่ยเด่นนะเอาผ้าน่ะปิดน่ะ นี่อ้าว เด่นแกงกะอ่ะ พี่พลอยจะทำให้น่ะสวยน่ะเบ๊ะทำไม่สวย ไม่เป็นไร ทำให้ก็ได้ แต่ไม่สวยจะติกันนะ
งองแงงองแงง
เนี่ยมันมีขึงนะมันดัก ว้าวแบ่งขึงอะไรฮะมันก็ไม่ยอมจะขึงนะ ไม่อยากจะขึ้นเลยผมเนี่ย พอดีแล้วเราเสร็จเราก็ไปใส่บาตรกัน
ไม่ดูมัน ไม่ดูกล้อง ลมพัดมากันอย่าง
สุดงามจะน้องนี้น่ะ
ไม่ว่าไปไล่ไก่
ทำไมพี่พลอยไม่มีชุดสวยล่ะ โรงเรียนใหญ่ทำไมไม่มีชุดสวยเหมือนน้องมินเนาะ
ชุดสวยมันแพงไงเขาก็เลยไม่ทำชุดสวย
อ๋อ
เดี๋ยวเผื่อบางคนเขา ไม่ได้ขนาดนั้นเขาก็จะใส่ไม่ได้
ก็ชุดธรรมดานี่แหละพี่พลอยน่ะดีแล้ว ไก่เข้าบ้านอีกแล้ว <laughs> ไก่มันชอบเข้าบ้านเราเลยน้องมินเนาะ
ถ้าอยากรู้ทำไมเวลาเขาไล่ไก่ทำไมเขาต้องพูด มันเหมือนงูแล้วให้ ไก่มันตกใจเหรอ
ไม่รู้สิ
ก็เห็นแต่ใครๆก็
แม่ นะ
เปียด้วยสิแม่
ปีด้วยบอก ปีกับปี
<laughs> เป็นทรงสามซ่า
โอ้จัดไป จัดไปเปกับเป เดี๋ยวครูจบมาครูจบจะบอกว่าน้องมินคือใส่ชุดสวยแท้วันนี้น่ะใส่ชุดเหมือนคุณครูเลย
มันมีโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะ
ไม่อยากเป็นอะไรนะลูก ฮะ
เป็นครูหรือเป็นหมอ ไม่มีแล้ว คนกรีดยาง
<laughs> เป็นชาวสวนกรีดยางบ่ คนสวนกรีดยางบ่ไปกรีดยางกับเบ๊ะบ่ หรือว่าจะเป็นอะไรคุณครูไหม โอเค คุณครูก็เป็น
<laughs>
ถ้าให้เบ๊ะทำให้เลยสีอะไรลูกอะไรใส่ ยิบโบนี่ไหมแล้วยังไงเอาอะไรเอาเลือกเอา อะไรอันไหนดีอันนี้เหรอ ตุ๊กตุนนี่เหรอ
มันไง
ไม่ใช่นะ
นี่แหละมัน
จะเอาไหมจะเอาไหน เอาเลือกเอาจะใส่อันไหน
โอ้ยอันเดิมกันไม่ซื้อเลยเป็นอ๋อ บอกคืออะไร มินมีโบสีขาวหรือเปล่า ไม่ หรือว่าหนูจะใส่อันนั้นน่ะ
จะใส่อันไหน
ไหนดูตรงมือ
นี่เหรอ
สีม่วงน่ารัก
โอ้สวยจังเลยเนี่ย
เบอร์รี่
เอาเบอร์รี่เหรอเอามาเบอร์รี่ก็เอามา
เอาโบเลยเหรอ
จะใส่อันไหน
เอ้า
เอาพวกเราเสื้อส่งอันไหน
เรียกได้หนึ่งอันนะมีเอาไหน
นี่ไหม นี่ไหมดอกนี้เหรอ แล้วก็ใส่อันนี้ตรงกลางมั้ยเดี๋ยวไปทำให้ ตรงนี้เหรอ
อันนั้นเขาเอาไว้ซื้อแบบตอนเก็บผมมันนะ ผมแกะเพราะมันเป็น
บอก
ที่หนีบแบบนั้นอะ
เสื้อยี่บ่นี่นะใส่ไหมอันนี้น่ะไม่ใส่แต่เสื้อว่าอันแดง ฮะ ใส่อันนี้เหรอ
เสื้อ อันว่าเพราะมันมีไว้เหลือมัน ละดีแล้วฮะ
อันไหน อันไหนอันนี้เหรอ มาดูตรง
เดี๋ยวโบเบลพูดเป็นสิพูดเป็นไหม เดี๋ยวโบเบล
โอ้สวยจังเลยสตรอเบอรี่นี่ไงเสร็จแล้วไป
ไม่ใช่สตรอเบอรี่
อะไร
เชอรี่
เบอร์รี
เชอรี่
่
เชอรี่
อะไร
ฟ้ามันจะ
ไปเลยเตรียมตัวไปใส่ผักกันนั่นเดี๋ยวพระจะมาแล้วนี่
เป็นแนวนี้เนาะ
แล้วก็วางมาแล้วเอาพระมาแล้วพระมาแล้ว เตรียมใส่ ใส่ชุดสวยเลยวันนี้น่ะ มาแล้วพระมาแล้วเตรียมหยิบไม่ต้องอยู่ติดกันขนาดนั้นก็ได้ลูก อ่ะหยิบใส่ หยิบขนมรอเลยลูก โอเค
ตื่นสายคือเอ้ยเด้อ
พนมมือด้วยลูกตู้ด้วย เช้านี้มีอะไรบ้างคะโอ้หนูจะกินอะไร วันนี้ ไข่พะโล้หมูพะโล้แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรข้าวอะไรพอเนี่ย
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงถ้าหนูไม่กินตอนเช้าก็กินตอนเย็นก็ได้นะลูกโอเคไหม แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไร มีกะทิด้วย
ได้ปะ
มีกะทิด้วยกินแล้วหรือกินข้าว โอเคกินข้าวจะได้โตไวๆแล้วก็กินโอวัลตินตบท้าย โอเคไหม
เว้นตื่นแต่เช้าเหมือนกันเนาะ
ไปดูเรียน
ไปโรงเรียนมันต้องตื่นแต่เช้าค่ะยาย
ไปโรงเรียนปวดเยี่ยวปวดขี้บอกครูเด้อ
อ่ะอันนี้
จะไปอ่านไว้ไหน
ข้าวลูกเนี่ย อันนี้เนี่ย เฮ้ยกินกี่คำแล้วหนึ่งคำแล้วเอาสามคำเนี่ยเอาสามคำอย่างน้อยสามคำเลย สามคำแล้วก็กินโอวัลติน ส้นเข้าไปลูกน้ำนี่ไข่อ่ะ ชักมัน ง่ายพูดบอก
เก่งกว่าเอ้ยหยองก่อนนะ
เอาหยองยังไม่ตื่นอยู่น่ะ
เอ้ยหยองยังไม่ตื่นเลย
อย่างน้อยเราต้องกินข้าว จะได้มีแรง ใหญ่ไปไม่ไข่หนูน่ะโอเคอ่ะสูตรห้ามลูกนะ เรากินเลยเอากิน กินไข่แล้วก็ข้าวจ้ำเฮาน่ะ ไม่ต้องอ้อดอน้ำมันนะกินเลย เอาไข่เข้าก่อนแล้วก็เอาข้าวเข้า
ช้อนมันใหญ่กว่าปาก
ช้อนใหญ่กับปะ กินเลยเอาข้าวเข้าด้วยนี่จิ้มด้วยเอาข้าวจิ้มด้วยลูกนี่ ข้าวจิ้ม กินให้หมดสามคำมันก็โอเคแล้วจิ้มด้วยน้ำมันนะแม่ยังแซ่บน่ะ จิ้มไม่ด้วยน้ำมันก็ไม่แซ่บแล้ว
ขอพ่อ
พอกินทีนี้ เดี๋ยวมันจะหยุดเชื่อ
กินอิ่มๆเดี๋ยวโลดลุงเก่งมาละ
เก่งมากเลยเนี่ยโอวัลตินเสร็จแล้วก็กินไมโล
เมื่อนี้นะคือสายเลย
ฮะ
เมื่อนี้นะท้องฟ้าคือสาย
มันคือแดดซื้อ
มันแดด
เช็ดนี่เช็ดใส่เสื้อหน่อยเช็ดผ้า
อันนั้นห่อข้าวไอ้พลอยบ่
มี อันนี้นะมีกะทิซื้อมาที่เขาเยอะไม่เยอะกับแม่มีแล้วสั่นค่ะ
บอก
ใบมาแล้วสั่นกันเนาะให้กินค่ะโอเคกินข้าวลูก เก่งมากเลยทุกเช้าหนูต้องกินข้าว ดูน้องอ่ะ
อุ่น น้องใส่ชุดหนานะอ่ะหนึ่งสอง
หอมน้องไหมน่ะ หอมแก้มน้องไหม
หนึ่งสองสามสามสาม
อะจุ๊บ จื้อ <laughs> น้องก็มาแต่เช้าแล้วมาส่งพี่มินนะเนี่ย
ไป
อาจารย์ อาจารย์
น้องหน้า
มินมินมินเอาหน้าไปเทียบกันสิอันนี้มาหันหน้าเข้าหากันสิไม่ หันหน้ามาหาเบ๊ะนี่ใครจะขาวกว่ากัน
ไป หันไปหันไป
มาหันมาตรงนี้มาเนี่ยเอาน้องไปเฮงมันผมมันอย่าไปเทะน้องนะโอ้ยแต่ละอ่ะ มาหนึ่งสองเจ๊ เจ๊นี่ด้วยนี่ด้วย เจ๊ โอ้ย <laughs> จะได้ใส่ชุดสวยเหมือนพี่แล้วนี่โอ้
อย่าได้ชุดน้ำเอ้ยแล้ววะนี่นะ
สวัสดีค่ะพ่อยังลูก
เอ้ยก็ถือดีเนอะ ใส่ชุดสวยจังเลยไปโรงเรียนอ่ะ
ลูกเก่งจะจอดให้ตรงไหนเนี่ย
ตอนนี้นะ สวยจังเลย
เดี๋ยวห้องไป
มาแล้วลุงเก่ง